สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านด้วยนะ กลับมาพบกับอาจารย์แนตตี้จี้จุดดวงเช่นเคยในรอบนี้ เราก็จะเข้าสู่การพยากรณ์ระหว่างวันที่ 16 จนถึงวันที่ 30 พฤศจิกายนของชาวลัคนาราศีสิงห์กันหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคม จนถึงวันที่ 16 กันยายน ขอให้ทุกท่านนะคะรับชมรับฟังไว้เป็นเพียงแนวทางในการวางแผนชีวิต เป็นเหมือนเข็มทิศนำทางกับชีวิตของท่าน รับรองว่าท่านจะได้ประโยชน์จากการเข้ามารับชมรับฟังอย่างแน่นอน ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะ ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยอาจอยู่ในสภาวะมีความคิด มีไอเดียบรรเจิด อยากทำนู่นอยากทำนี่ บางท่านก็อยากลงทุนทำอะไรเพิ่มเติมเพื่อสร้างรายได้ให้มากขึ้นด้วย นอกจากนั้นแล้วนะคะ บางท่านก็เตรียมวางแผนในเรื่องของการเดินทาง หรือช่วงนี้อาจได้ไปพบปะผู้คนมากหน้าหลายตา บางท่านก็อาจจะเดินทางไปเยี่ยมเยียนญาติผู้ใหญ่ หรือคุณพ่อคุณแม่ด้วย เพราะในวันที่ 16 จนถึงวันที่ 17 พฤศจิกายน ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยคือดาวพระอาทิตย์ได้โคจรอยู่ในภพสหัชชะ ซึ่งหมายถึงเรื่องของการเดินทางระยะสั้น พี่น้องสังคม ทำให้เรื่องเหล่านี้จะวนเวียนเข้ามาหาชาวลัคนาราศีสิงห์ แต่พอหลังจากวันที่ 17 พฤศจิกายนเป็นต้นไป ดาวพระอาทิตย์ ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยจะโคจรเข้าภพพันธุคือภพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องครอบครัว ความเป็นอยู่ญาติผู้ใหญ่ คุณพ่อคุณแม่ ความมั่นคงนะคะในชีวิตของท่าน โดยการที่ดาวพระอาทิตย์นี้ได้โคจร ร่วมกับดาวพระพุธและดาวพระศุกร์ ก็มีเกณฑ์สูงที่ท่านกำลังอยู่ในช่วงของการสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตครอบครัว หรือบางท่านก็ยุ่งกับเรื่องของที่อยู่อาศัย แต่การที่มีดาวคู่ศัตรูในทางโหราศาสตร์ไทย คือดาวพระอังคารได้โคจรส่งกระแสมาปะทะดาวพระอาทิตย์ ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่านทำให้ช่วงนี้บางท่านที่เกิดลัคนาราศีสิงห์เนี่ยอาจเจอสภาวะอึดอัดใจกับญาติผู้ใหญ่ หรือบุปการี หรืออาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นกับที่อยู่อาศัยยวดยานพาหนะ เช่นอาจจะต้องมีการต่อเติม ซ่อมแซมบ้าน รถก็ได้ หากถึงช่วงของการซ่อมแซมก็ถือว่าตรงดวงมากในช่วงนี้ แต่สำหรับญาติผู้ใหญ่หรือบุคคลที่ท่านนับถือเนี่ยอาจจะเข้ามาวุ่นวายกับชีวิตของท่านบ้าง ก็ขอให้ท่านรู้จักวางตัวให้ดี อย่าได้แสดงท่าทางที่ดูแล้วเนี่ยไม่เหมาะสมจะดีกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้เป็นเพียงแค่มุมดาวคู่ศัตรูเจอกันเท่านั้น ก็ขอให้ท่านเนี่ยวางแผนชีวิตให้ดีแล้วก็ตั้งรับให้ดี และมีสติทำในสิ่งที่ถูกต้องรับรองว่าท่านจะผ่านไปได้ ทางด้านการเงินในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะสภาวะรายได้การเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนับว่ายังคงดีอยู่ เพราะดาวการเงินของท่านคือดาวพระพุธและเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับโชคลาภด้วย ได้โคจรร่วมกับดาวพระศุกร์ได้คู่เจรจา วาจาเป็นทรัพย์ และโคจรร่วมกับดาวพระอาทิตย์ ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่าน ถึงอย่างไรการเงินรายได้โชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่านแน่ แต่จะมากน้อยตามวาสนาดวงเดิมของแต่ละท่านด้วย และดาวพระพุธกับดาวพระอาทิตย์นี้เป็นคู่ไหวพริบทำให้ท่านจะมีรายได้มาจากการใช้คำพูด การเจรจา หรือการให้คำปรึกษา การเป็นตัวแทนนายหน้า หรืองานรับจ้าง งานว่าจ้าง งาน service หรืออาชีพการค้าการขายก็ได้ หรือเป็นงานเสริมที่คนอื่นแนะนำมาให้ท่านทำ อาจจะเป็นงานระยะสั้น จ็อบทำแล้วมีค่าตอบแทน ช่วงนี้งานเหล่านี้นับว่าจะทำรายได้ทำเงินทำทองให้กับท่านด้วยนะคะ ส่วนท่านที่มีรายได้ประจำอยู่แล้วเนี่ย อาจารย์ดูแล้วไม่มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน และ อาจจะมีบางท่านนะคะ ได้เงินจากเรื่องของบ้าน อสังหาริมทรัพย์ อาจจะขายบ้าน ขายที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ได้ก็ได้ ถ้าท่านลงประกาศขายอยู่นะคะ หรือบางท่านมีธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการให้เช่าบ้าน คอนโด หรือที่ทางด้วยก็จะมีรายได้เข้ามาให้ท่าน บางท่านมีเกณฑ์มีโชค มีลาภจากของเก่าๆ จากมรดกหรือบ้านที่อยู่อาศัยด้วยในช่วงนี้ ส่วนในเรื่องค่าใช้จ่ายของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ย ก็อาจจะมีบ้างกับคนในครอบครัว หรือญาติผู้ใหญ่ญาติพี่น้อง หรือที่อยู่อาศัยของท่านตามที่อาจารย์ได้บอกเอาไว้นะคะ ในวันที่ 27 พฤศจิกายน ดาวพระพุธคือดาวการเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยจะโคจรเข้าภพปุตตะ ตามมาด้วยวันที่ 30 พฤศจิกายน ดาวพระเกตจะโคจรเข้าภพพันธุ ช่วงระยะนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์มีเกณฑ์นำเงินไปลงทุนระยะสั้น หรือบางท่านที่ทำการค้าการขายเนี่ยอาจจะขายของชิ้นใหญ่แล้วขายยาก ก็ลองแบ่งซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆดูก็จะทำให้ขายได้ง่ายขึ้น แต่บางท่านอาจจะมีค่าใช้จ่ายไปกับเรื่องของบริวารรอบตัวของท่าน ช่วงนี้ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ บริหารการเงินให้ดีเพราะว่ามีเกณฑ์ในเรื่องของการใช้จ่ายยิบย่อยอยู่ในช่วงปลายเดือน และการที่มีดาวพระเกตโคจรมาอยู่ในภพพันธุของชาวลัคนาราศีสิงห์ทำให้ท่านอาจจะได้เจอเรื่องแปลกๆ หรือช่วงนี้จะมีลางสังหรณ์ค่อนข้างแม่น หรือฝันแปลกๆ หรืออาจจะได้ไปไหว้พระทำบุญ หรือไปถือศีลปฏิบัติธรรมด้วย หรือบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ได้เครื่องรางของขลังเข้ามา ช่วงนี้จะเป็นช่วงของการทำบุญแล้วดีนะคะ สวดมนต์ไหว้พระก็ดี อยู่ที่บ้านเนี่ยขอให้สวดมนต์ไหว้พระด้วย เพราะระยะนี้เจ้าที่เจ้าทางไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือที่ทำงานของท่านเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงด้วยนะคะ หมั่นไหว้ท่านหมั่นส่งบุญให้กับท่าน อาจจะมีสิ่งดีๆเข้ามาให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์ด้วย ทางด้านการงาน สภาวะการงานในช่วงของครึ่งเดือนหลังนี้ ดูจะมีความก้าวหน้า และไม่ได้เป็นงานที่หนักหนาอะไรมากมายนัก เพียงแต่ท่านใดที่ทำงานและมีเจ้านาย หรือต้องทำงานร่วมกับผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะมีปัญหาอึดอัดใจบ้าง หรือช่วงนี้ผู้ใหญ่และเจ้านายเนี่ยอาจจะจับจ้องพฤติกรรมของท่านอยู่ งานที่เข้ามาในช่วงนี้จะเป็นงานที่ท่านต้องรับผิดชอบแทนคนอื่นบ้าง หรืออาจจะเป็นงานที่เน้นในเรื่องของการติดต่อพูดคุยเจรจาประสานงาน หรือการใช้ไหวพริบความสามารถเฉพาะตัวของท่านเข้าจัดการ ก็ขอให้แสดงความสามารถให้เต็มที่ วางตัวกับผู้ใหญ่ดีๆ ก็จะไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้น ทางด้านสายงานที่มีลูกจ้างลูกน้องเนี่ยในช่วงนี้นะคะ ลูกจ้างลูกน้องบริวารของท่าน อาจจะช่วยเหลือท่านได้ไม่เต็มที่มากนัก เพราะฉะนั้นงานสำคัญสำคัญ ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยบริหารจัดการทำเองดีกว่า และอย่าทำอะไรผิดพลาดในช่วงนี้ด้วยนะคะ เพราะจะมีศัตรูคอยจ้องจับผิดจ้องขัดแข้งขัดขาท่านอยู่ หรือหาช่องโหว่จะเล่นงานท่าน หรืออาจจะเอาเรื่องของท่านในทางที่ไม่ดีเนี่ยไปฟ้องเจ้านายด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ในเรื่องของการงานก็ขอให้ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีนะคะ ให้ถูกต้องรับรองว่าถึงแม้จะมีศัตรูก็จะทำอะไรท่านไม่ได้ ทางด้านสุขภาพเป็นสิ่งที่อาจารย์อยากจะเตือนชาวลัคนาราศีสิงห์สักนิดหนึ่งนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ต้องระวังอุบัติเหตุจากของมีคม และการเดินทางทางน้ำหรืออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากการทำงานนะก็ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยใช้ความระมัดระวังให้มากนะคะทางด้านความรักคนโสดอาจได้พบเจอคนถูกใจเพราะการงานหรือมีการเดินทางแล้วมาเจอกันช่วงนี้ก็ขอให้ระวังเรื่องของลักแทรกลักซ้อนไม่คุณก็คนที่เข้ามาแต่หากคุณตัดสินใจดูดีแล้วนะคะปัญหาต่างๆก็จะไม่เกิดขึ้น ทางด้านคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วเนี่ยต่างคนต่างส่งเสริมซึ่งกันและกันค่อนข้างดีโดยเฉพาะคู่ครองของท่านจะมาส่งเสริมเรื่องของการงานหรือเป็นที่ปรึกษากับท่านได้ค่อนข้างดีทีเดียวและอาจารย์ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการรับมือกับดาวพระมฤตยูที่ยกย้ายราศีเมื่อวันที่ 7 กรกฎาคมปี 65 และจะอยู่กับพวกเราแบบนี้ไป 7 ปีข้างหน้าและดาวพระมฤตยูเนี่ยโคจรอยู่ในภพการงานของชาวลัคนาราศีสิงห์ด้วยและการรับมือกับดาวพระราหูที่ยกย้ายราศีเมื่อวันที่ 30 มีนาปี 65 และจะอยู่กับพวกเราแบบนี้ไป ถึงตุลาปี 66 เลยนะคะหากชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดอยากจะวางแผนระยะยาวท่านสามารถเข้าไปกดรับชมรับฟังได้ทางลิงก์ที่อาจารย์ได้ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลยส่วนท่านไหนอยากจะวางแผนดวงชะตาของท่านเจาะจงเป็นลายส่วนตัวก็สามารถติดต่ออาจารย์มาทางลิงก์ที่อาจารย์ได้ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เช่นเดียวกันเลยนะคะและอาจารย์ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการกดติดตามทุกคอมเมนต์ที่เป็นพลังงานดีๆให้กันเสมอมาเลยนะคะก็ขอให้อยู่เป็นครอบครัวที่น่ารักแบบนี้ต่อไปหากอาจารย์ผิดพลาดพลั้งประการใดไปก็ให้อภัยซึ่งกันและกันด้วยนะสวัสดีค่ะ